ถนนหนทางเข้าไปเรื่อยๆ เรากำลังเข้าไปในป่าลึกในเขตเสือดำแล้ว
ดูดูดูหิน
โอ้โห
โขดหินเหรอนะ
โขดหิน หินโผล่
ที่จะทำกินไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs>
มีแต่หินอย่างเดียว
เออเขา ก็ยังทำกินได้เนาะ
ใช่
ทำกินได้โดยที่ไม่เบียดเบียนหินเนี่ยเหรอ
แต่ว่ามันสวยนะ
สวยอยู่
อยู่ใครอยู่มันไม่เบียดเบียนหิน
เออ
นี่ดูบ้านเขานี่
เห็นไหม
โห
นี่
โอ้โห
ดูดูดูนี่นี่
โอ
หินพวก้นี้มันเป็นหิน
ดูดูดูนี่
โอ้สวยอ่ะเหมือนกับจัดสวนอะไรเลยอ่ะ
สวย
ใช่ใช่
แต่ว่าหินพวกนี้มันระเบิดขึ้นมาในสมัย2 ล้านกว่าปีก่อนตอนภูเขาไฟระเบิดนะครับตอนนี้ มันก็จะเป็นหินโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย อ๋อเพิ่งเคยมาเห็นนะ
โอ้
เพิ่งเคยมาเห็นว่าหินมันแปลกๆ
แน่ใจใช่ไหมมันไปต่อได้
นี่คือทางไปเหรอเนี่ย
<laughs> อุ้ยทำไมท่อ
แม่นนะ
ถามจริงๆอ่ะ
ท่อท่อ
สั่งทอมันเถอะ
มันไปได้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
รถเราไปได้ใช่ไหมเนี่ย
รถไปได้รถ
มันไม่
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเหมือนไม่อยากให้คนมา
ถ้า อืม
โอ้มันค่อนข้าง adventure มากๆเลยนะครับตอนนี้
ถ้าไม่ใช่ออฟรถเข้าไม่ได้นะถ้าไม่ใช่รถสูงอะเข้าไม่ได้
มันเป็นที่ที่แบบ exclusive จริงๆนะเนี่ย
เออพิเศษ
เออ